สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนน้องตั้งแม่จันลาคู่รักต่างวัยล่าสุดมีข่าวดีแล้วเรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับคู่รักต่างวัยอีกคู่อย่างน้องตั้งแม่จันลาฝ่ายชายอายุ สิบเก้า ปีฝ่ายหญิงอายุ ห้าสิบสอง ปีชาวจังหวัดสกลนครที่โด่งดังในโลกออนไลน์ซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมากล่าสุดผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์ข่าวดีครั้งใหญ่โดยระบุข้อความว่ายินดีกับคุณป้าด้วยคุณป้าวัย ห้าสิบสอง กำลังจะ สิบสี่ อีกครั้งคลินิกความงามติดต่อมาคุณแม่กำลังจะสวยแล้วซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเป็นคลินิกความงามที่ไหนและแปลงโฉมแล้วจะเป็นอย่างไรเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันต่อไปครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ